โอเค ของมาส่งอีกแล้วรอบนี้จากจีนนะ สั่งแก้ว Mixue มา ใช่แก้ว Mixue บอกว่าดูน้อยนะ สั่งไปสิบ สั่งไปสิบนะ เออโอเค นับก่อนนะ นับก่อนแกะดีกว่า โอเค สองคูณห้าเท่ากับสิบ ดูเล็กแปลกๆนะ ไม่ครบนี่เคืองเลยนะ จุกกระจู้จุกกระจู้ทำอะไรจุกกระจู้ จุกกระจู้มาช่วยจุกกระจู้ ถ้าชอบมาช่วยแกะ <laughs> โหหนามาก ติดป้ายระวังแตกมาด้วยไปนะฮะ โอ้ไม่หอม เอ้ย ไม่ห่อก็จริงแต่ ไม่แตกใช่ไหม แวบ โอเค แก้วแรก เป็นแบบ แกะได้ไหมวะ แบบแกะได้ โอเค แกะเช็คของก่อนทีละอัน โอเค หนึ่งซองมีตัวแก้ว ตัวแก้ว ตัวหู หูเป็นยางด้วย อ๋อ ใช่ ต้องเป็นยางนะ ไม่งั้นเข้าไม่ได้ ยืดได้ไหมวะ ยืดได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ฝา ฝามีจุก อุ้ย โอเค แก้วแรกรอด ไม่มีอะไร ห้ามใช้ หกสิบ องศามากกว่านั้น น้ำเย็น only นะครับ โอเค แก้วแรกผ่านพ้นไปด้วยดี อันนี้เดี๋ยวค่อยว่าแล้วกัน เช็คของกัน ไม่ได้เอามาขายนะครับ คือแบบว่าเอามาให้เพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ แก้วสองดูปกติ ยางก็ดูปกติ โอเค ขวดฝา ต้องเช็คทุกอันเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ดูไม่มีจุก ต้องเช็คทุกอันแล้วล่ะเนี่ย อืมคำว่า made in China กูก็เสียวแล้ว โอเค ตัวแก้วที่สองตัวขวด ปกติ อ่า โอเค มีจุก จุกซ่อนอยู่ ก็แปลว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับ โอเค ก็เดียวกลับเข้ากล่องก่อนดีกว่า เพราะว่าจะได้ให้เพื่อนๆมันสภาพสมบูรณ์ เพราะเมืองไทยครับ หมดไปแล้วใช่ไหม แล้วก็โดนเอาไป resale จากขวดที่ซื้อหน้าร้าน สี่สิบเก้า <laughs> เขาก็ขายต่อ ร้อยสามสิบเก้า นะ ก็แล้วแต่ละครับ อันนี้เรื่องวงการ resale เป็นเรื่องปกติแล้ว ที่ผมโดนหนักก็คือ resale PlayStation นี่แหละ ต้นทุน หมื่นหกถึงหมื่นแปด ใช่ไหม ขายต่อ สองหมื่นห้าถึงสามหมื่น เออ อันนี้ก็ <laughs> ก็นะ แล้วแต่คนอื่น อันนี้คงไม่ต้องแกะอะไรมากแล้ว โอเค จุกฝา จุกมี แก้วดูไม่แตก แต่เขาก็ห่อมาดี มันจะบอกว่าห่อมาดีก็ไม่ใช่ <laughs> ดูนี่ดิ ไม่มีบับเบิ้ล ไม่มีอะไรเลย อ๋อ ปีกน้องหมุนได้ โอ้โห เท่เลย เป็นผ้าคลุมด้านข้าง อันนี้ตัวที่ผมแกะแล้วนะ ของผมเอง ถือว่าเป็นของผม นี่ ด้านข้างเลย เท่เลย อันที่ อันที่เท่าไหร่เนี่ย อันที่สี่ เออ อันที่สี่ นี่ สายมี ยางมี ฝา มีจุกไหม ไม่เห็น เออ มีจุก โอเค ได้ ห้า ขวดปกติ ฝา มีจุกไหม มองไม่เห็น ยางมีก่อน เออ โอเค เห็นจุกแล้ว จุกมี เมื่อกี้อะไรนะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หก ยางมี ฝามีจุก เห็นแล้ว เจ็ด ตัว ขวดไม่แตก หืม ตลก <laughs> ตกใจ ถ้าจุกไม่มียางเป็นเรื่องเลยนะ จุก เอ้ยไม่ใช่ยาง จุกอยู่ไหนจุก เห็นจุกแล้ว โอเค จุกอยู่นี่ แปด เออ ตัวกอง เอ้ย ตัวขวดสภาพดี ยาง มี จุกมี โอเค ขวด สภาพดี อุ๊ย เหี้ย เกือบแล้ว <laughs> แต่เป็นพลาสติกครับ ไม่ใช่แก้ว น่าจะดูทนแหละ ยางมี ฝา มีจุกไหม ฝามีจุก โอเค โอเค ขวดไม่มีรอยอะไร ดูไม่แตก ยางมี จุกมีฝา เอ้ย ฝามีจุก <laughs> พอดีเพิ่งตื่นนะครับ ก็เลยมึนๆหน่อย <laughs> โอเค สิบขวดครบ โอเค คือแบบห่อมาไม่มีบับเบิ้ล สุดยอดจีน <laughs> ทำได้ไง ป้ายกันแตก ระวังแตก โปรดระวังแตก ก็ไม่มี <laughs> โอ้โห ดวงล้วนๆเลยเนี่ย โอเคไหนดูสิ ของผมเองใช่ไหมอ่าอันนี้ถือว่าของผมเองหนึ่งอัน แน่ แน่เอากล่องไหมแน่ แน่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 เอากล่องไหมแน่ แน่โอเคเข้าไปเลย <laughs> อ่าชอบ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  ยังไงวะอึ๊บยืดได้นะ โอเค ดึง ยืด รัดคอน้อง เออ ยางมันยืดดีนะครับ เอ้ย <laughs> ยากนักไป <laughs> นัก นัก นักนักนักจะมีอยู่นักตึงนักตึงนักตึงนักนักตึงนักตึงนักตึงนัก นัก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 ไม่ปล่อยนะอ่ะไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อยอ่ะ โอเคเอ้ยเดี๋ยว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 นัก <laughs> อืม ฝาเกลียวแบบ ดูไม่ค่อยแน่นสนิทมั้ง อืม ดูไม่แน่นเลยอะ หรือว่าผมต้องบิดไม่แน่น หรือต้อง โอ้โห ลองฝา ฝาหลุดได้เลย จุกหลุดได้นะเมื่อกี้ หลุดแบบ อ๋อ เหมือนถอดไปล้างได้มั้ง อ่า อ่า หน้า อ่ะ เอาไป อืม ตรงนี้ ตรงนี้วัตถุดิบอะไรก็ไม่รู้นะ ที่แน่ๆมันไม่ใช่ยางอะครับ ส่วนยางนี้น่าถอด จุกนี้น่าถอดล้างได้อะไรอย่างงี้มั้ง มันกลับเข้าได้ไหม โอเคได้ ก็แปลว่าปรับได้ตามใจชอบสะดวกเลย โอเค หน้าปล่อยแล้ว <laughs> คืนมาหน้า นาคมันใหญ่เลยนาค ก็ไม่ต้องแรงก็ได้ครับ ค่อยๆ เดี๋ยวผมมานะ ไปเอาน้ำลองทดลองใส่เขย่าดูก่อน อ่ะ มาแล้วครับ อันนี้ใส่น้ำดื่มไปหน่อยเดียวนะ จะเลยล้างไปในตัวหน่อยนึง โอเค ปิดจุก กดลงไปให้แน่น ดูซิว่าจะ รั่วไหม รั่วครับผม มันไม่ได้ปิดแน่นขนาดนั้นนะ อ่า แต่อันนี้ถ้าโดนน้ำ ไอ้ขาวๆเนี่ยโดนน้ำแล้วมันนุ่มขึ้นเลยนะครับ อาจจะต้องแบบใช้วิธี เดี๋ยวมันอะไรเนี่ย วัตถุดิบอะไรเนี่ย ต้องแกะเหรอ งงอะ แต่ที่เมื่อกี้ขุยๆเต็มหมดเลย โอเค เขย่าแล้วเฉยๆ อืม ก็ เนี่ยครับ มันไม่ได้ล็อกแน่นเหมือนแก้วพวกแพงๆทั่วไปนะ มันก็เหมือนขวดน้ำน่ารักน่ารักขวดนึงนั่นแหละ โอเค ไม่คุยคุยเลย เป็นขุยเลย ต้องแกะวะ ฉันไม่ไว้ใจแหละ ถ้าเป็นตอนของ Mixue ที่เขาขายหน้าร้านเขาขายยังไงวะ ไม่ใช่ดิ เขาแบบ เขาขายแบบเขาแกะอะไรออกหรือเปล่าอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้นะ เพราะเนี่ยมันขุยเลยเนี่ย ไม่กล้าให้เพื่อนแล้วเฮีย เออ อะไรก็ไม่รู้ มันล้างได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย กระดาษเหรอ กระดาษก็ดูไม่ใช่อะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็ถ้าไม่ซีเรียสก็เก็บไว้ตั้งโชว์สวยๆก็ได้ครับ นั่นแหละนะ ถือเป็นของสะสม ที่จริงอยากดูของขวด Mixue ที่เขาขายในไทยอะว่าตรงเนี้ยมันวัตถุดิบอะไรใช่ไหม แต่นี่ผมสั่งจากจีนไงก็ไม่รู้แบบของก๊อปที่แบบอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย เออ โอ้หนัก โอเค อันนี้ก็เออ ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวถือว่าซื้อมาสวยๆก็พอ อย่างน้อยก็ครบสิบชิ้น ไม่มีบุบแตกหัก ก็โอเคครับ โอเค unbox จบเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ